ว่าไม้ตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง 45 บาทใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่
450 บาท ป้า600 บาท ราคาที่กำลังลดลง มาฝากทุกคนรีบซื้อนะคะ
ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลอีกครั้งหนึ่งวันนี้แม่ปูจะมาสำรวจตลาดชวนชมนะคะเราไม่ได้ สำรวจมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไม้ตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง อันนี้อะไรไม่รู้ต้น45 บาทใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่เนาะ อืม
45อันนี้เพชรบ้านนา
เพชรบ้านนา50 บาท
50 บาท
โอ้สวยนะฟอร์มสวย
ความสวย
สวย
อันนี้120เพชรบ้านนา120 บาท
อืม ถูกนะ
ถูกเหรอ150อันนี้โซโคนะคะ150โอ้อันนี้ 350ฟอร์มใช้ได้อยู่นะใบขนเหรอ
ไป
ใบขน อันนี้ยักษ์ ซาอุ
น่าจะเป็นอาราบิคัมทั้งหมดแหละแต่ว่า
ยักษ์อะไร
ทำไมนี่ฟอร์มสวยแค่อาสา450ฟอร์มสวยเนาะ
450 บาท ไม้ถูกลงเยอะเนาะ
อืมถูกไหม
ถูก
เมื่อก่อนมันไม่ใช่ราคานี้เนาะ
ใช่ แล้วก็
ไม้สี
ไม้สี350 บาทเอง
อืมไซส์ใหญ่ๆอุ้ยดอกมีป้ามีอ่ะ
350ดอกสวยด้วย
เฮ้ยสวยอะนะ
ดอกสวย อันนี้600ป้า600 บาท
ดูสิสีชมพูหวานมากเลย เนี่ย ดูสิ
600 บาทค่ะทุกคน
อันนั้นเท่าไหร่อันนั้น น่ะชมพูหวานมาก
เฮ้ยอยากได้
ชมพูหวาน
ตอนเนี้ย ราคาถูกลงมากเลยตอนแม่ปูมาถ่ายรอบก่อนนู้นอะราคาแบบ อุ้ยอันนี้ถูกมาก1,500
อืม
1,500 บาท
ความสวย
ความสวยทุกคน
ดอกก็สวย
อู้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่
แล้วดอกซ้อนด้วย
เข้าฝ่ามือเลยทุกคน ใหญ่มากเลย โอ้ยอลังการงานสร้าง ตอนปูมาถ่ายรอบที่แล้วน่ะ ต้น300คือเป็นพันแล้วอ่ะ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ถูกลงแบบเยอะ
มันไปกระแสไม้ด่างเลย
โอ้ยเขา
แต่เขาชอบสีนู้น สีบานเย็น
ใช่ สีบานเย็นสวย
อืม อันนี้ อืม ดูดอกนี้ดิ เกลียดเกสรน้อยทำไมดอกมันใหญ่แท้ มีแต่พันดอกใหญ่ทั้งนั้น
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังอีกนะคะ ข้างหลังจะมีชวนชมอีกเยอะ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันค่ะทุกคน แต่ที่สวนเขาก็ปลูกเยอะนะ คือที่สวนเนี่ยมีไม้เยอะมากค่ะทุกคน ทุกคน อาราเพชรบ้านนา อาราบวกเพชรบ้านนา
ผสมเกสร
อ๋อ ข้างหลังนี้เขายังไม่ขายนะทุกคน
อ๋อยังไม่ขาย
ยังเขาทำไว้เขาเฮ้ยแต่ต้นใหญ่ๆหายไปหมดเลยนะป้า
ก็นี่ไงที่เจ้าว่า
ไม่ใช่ คือต้นใหญ่แบบ
ใหญ่ๆเหมือน
ใช่ หายหมดเลยใช่
คุณท็อปอะนะ
หายหมดเลย หรือเขาขายหมดแล้ว
เออก็คงขายแหละใครจะเอาไปไหน
เออ แล้วก็เหลือแต่ทรงต้นเนี่ย
ก็ไม้ก็มันเริ่มถูกคนก็รีบซื้อเอาไว้เดี๋ยวมันก็วนกลับมา
อืม เนี่ยเขาทำทรงต้น คือเรามาดูเราคิดว่าไม้ที่นะที่สวนเราเป็นอยู่ที่เดียว ที่นี่เขาก็เป็นค่ะทุกคน ราน้ำค้าง หน้าฝนเนาะ
อืม
หน้าฝนก็เป็นเหมือนกันหมด อันนี้ทรงต้น
พามาดู ดูเขาตัดเราคิดว่ามันจะไม่รอดไงอาก็ส่งไป ต้องมาเจอดอกอะไร ไม่โดนเฉือนจน เฉือนจน
เขามีแบบนี้2-3ต้น
อืม มันดำไหม
ไม่ดำ เดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่ตรงนั้น นู่นน่ะ
โอ้เยอะมาก เอ้าดูทำไมมันน่ารักแท้
ตอนนี้ส่วนมากชวนชมที่เขาแบบ ที่ขายดีๆ ส่วนมากเขาจะเล่นไม้ดำ
อืม
ไม้ดำแพงมาก ชวนชมใบด่างทุกคน ใบด่างเล็กๆ เป็นนั่งแท่นนะทุกคน
อาปัว ถือว่าซื้อได้ถูกเนาะท็อปอ่ะ
อันนี้ที่เรา เนี่ยแหละ ปูดูได้ไม้จากทางนี้แหละ คือได้ไอเดียที่เขาทำรากแบบ ไม่ตายตัวว่าต้องตรงอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เป็นทรงต้นทรงยืนแต่แบบแข้งขาแบบโยเย
อืม มีขาม
โยเยตามฟอร์ม
ี
ดูสิ โอ้ ดูก็ต่อคอนโด ต่อนี้อีก โอเคเลย ถ้ารากมันจมดินมันจะโตเร็วเนาะ
ไอ้ไม่ต้องจมมันก็โต
หรอ
เหมือนสวนตังมาไม่ต้องจมเลย
อ๋อ
เห็นไหมน่ะนี่เขาก็ยกขึ้นทั้งนั้น เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมันก็โตของป้าน่ะที่ป้าไว้อ่ะ มันโตแล้วเดี๋ยวต้องไปรื้อเอามาตั้ง ใส่แก้วกาแฟ
ใส่แก้วกาแฟแล้วก็ใส่แบบนี้โอเคเลย
ใส่แก้วกาแฟแล้วก็ไอ้นี่ มันโตได้ที่ก็ค่อยยกกระถางขึ้นนะ เปลี่ยนกระถางเห็นไหมมันได้
ของปูน่ะจุ่มจุ่มไว้เอง
มันไม่ต้องจม เดี๋ยวมันก็ใหญ่
หนึ่งกระถางปูมีประมาณ10ต้น <laughs> หย่อนเอาไว้แบบขี้เกียจอะ หย่อนไว้แล้วก็
ก็ของป้าที่ว่าสามต้นตอนเอียงเอียงอยู่อันนี้
เติมน้ำ
สวย
โอเค ต้นใหญ่เขาย้ายไปอีกร้านหนึ่งหมดนะคะทุกคน วันนี้แม่ปุ๊กก็พามาอัปเดตชวนชมนะคะว่า ก็กระแสลดน้อยลงราคาถูกลงเป็นช่วงที่เราน่าเก็บไม้นะคะทุกคน ถ้าใครแบบ ยังไม่มีชวนชมนะคะ รีบซื้อตอนนี้นะคะทุกคน เพราะว่าราคาถูก แล้วถ้าเกิดกระแสหวนกลับมาอีก เราก็จะได้ซื้อชวนชมในราคาแพงเกินไปนะคะ แต่ตอนนี้ราคาถูกน่าเก็บมากเลยค่ะทุกคน คลิปนี้แม่ปุ๊ฝากเอาชวนชม สวยๆมาฝากแล้วก็ ราคาที่กำลังลดลง มาฝากทุกคนรีบซื้อนะคะ ก่อนที่ราคาจะแพง อุ้ยต้นนี้สวยมาก ต้นนี้สวยสวยสวย โอเค แม่ปุ๊ฝาก คลิปฝากกดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ปูลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ